สวัสดีค่ะหนูนาจากร้านเทวาลาดูนะคะ วันนี้หนูนาก็จะมาแนะนำนะคะ วิธีถวายขนมลาดูโมทกะนะคะ และวิธีปฏิบัติบูชาองค์พระพิฆเนศบนหิ้งของคุณนะคะ ทั้งหมดมี 5 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ เราก็จะทำความสะอาดนะคะ ปัดกวาดฝุ่นนะคะ เช็ดสิ่งสกปรกนะคะ อันไหนที่เหี่ยวแห้งแล้วนะคะ เราก็เก็บแล้วก็นำไปทิ้งนะคะ แล้วก็จัดหิ้งให้สวยงามค่ะ 2. หลังจากที่เราทำความสะอาดหิ้งบูชาของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาจัดเตรียมของบูชาของถวายพระองค์นะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ เริ่มจากการเตรียมปัญจอุปจารบูชาพื้นฐานทั้ง 5 นะคะ ปัญจอุปจารบูชาพื้นฐานทั้ง 5 มีอะไรบ้างนะคะ ปัญจอุปจารบูชานะคะ ประกอบไปด้วย 1. เทียนหรือประทีปกำยานหรือธูปนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยหนูนาก็เตรียมนะคะเป็นเทียนกลิ่นอโรมาเป็นกลิ่นวานิลานะคะ ที่ทางร้านของเรามีจำหน่ายอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เตรียมเป็นกำยานกลิ่นอโรมานำเข้าจากอินเดียด้วยเช่นเดียวกันนะคะ 2. นมโคจืดนะคะ 3. น้ำสะอาด 4. ดอกไม้นะคะ เลือกเป็นดอกไม้สีสันสดใสนะคะ หรือว่าจะเป็นดอกดาวเรืองนะคะ หรือดอกชบานะคะ อันนี้จะหาซื้อมาหรือว่าปลูกเองก็ได้นะคะ ซึ่งหนูนาปลูกเองก็จะมีดอกชบานะคะ สวยงามนะคะนำมาถวายได้เลยและ 5 นะคะ ขนมลาดูโมทกะนะคะ ซึ่งวันนี้หนูนาเลือกมาเป็นขนมลาดูมะพร้าวนมสดนะคะ สูตรขายดีของทางร้านนะคะ รวมไปถึงขนมโมทกะ สูตรขายดีเช่นเดียวกันนะคะ ที่นำมาถวายเป็นสูตรขนมโมทกะอภิมหาเศรษฐีค่ะ และของบูชาเสริมเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะเพิ่มเติมได้นะคะ อย่างเช่นธัญพืชกับข้าวอากาศนะคะ อันนี้สามารถที่จะเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ ถวายเพื่อความเจริญงอกงามนะคะ ในการทำกิจการการงานใดนะคะ ก็เจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการถวายบริวารให้กับพระองค์นะคะ ก็เช่นหนูมุสิกะนะคะ วันนี้หนูนาก็ถวายเป็นหนูมุสิกะคู่เงินคู่ทองนะคะ เพื่อที่จะให้มีเงินมีทองนั่นเองค่ะ3นะคะ หลังจากที่เราจัดเตรียมของบูชาของที่เราจะนำมาถวายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาน้อมนำถวายนะคะของที่เราเตรียมมานะคะ ก็จะใช้บทสวดนะคะ ที่เราถนัดจะใช้บทไหนก็ได้นะคะ ซึ่งวันนี้หนูนาก็จะใช้เป็นบทสิทธิวินายักษ์นะคะ ที่จะนำมาสวดแล้วก็ถวายให้กับพระองค์นะคะ บทสวดนะคะก็เลือกใช้ตามที่เราถนัดนะคะหรือว่าเราจะ search หานะคะจากทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะส่วนหนูนาก็จะใช้บทสิทธิวินายักษ์นะคะซึ่งจะ เป็นบทที่หนูนาใช้เป็นประจำนะคะหรือว่าจะสวดเป็นโอมสีคเนสายนมหานะคะหรือว่าจะใช้เป็นโอมกังกนปตเยนะโมนะมหาก็ได้นะคะวันนี้นะคะหนูนาก็จะใช้เป็นบทสิทธิวินายักษ์นะคะก็จะเริ่มด้วยวักกตุนนะคะ เราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาจุดเทียนจุดกำยานกันก่อนเลยนะคะ แล้วเราก็มาสวดมนต์กันเลยค่ะ หนูนาจะใช้เป็นบท สิทธิวินายักษ์นะคะ วักกตุนนมหากาย สุริยโกติสัมมาปภา นิรวิกนัมคุรุเมเดวะสรวกายเยสุ สรวดา โอม โอมกังกานาปัตเยนะโมนะมหาสิสิทธิวินายกนะโมนะมหา อัสวินายกนะโมนะมหา กันปฏิปัปปะโมรยามังคลมูติโมรยามังคลามุรติโมรยากันปฏิปัปปะโมรยา หลังจากที่เราสวดมนต์เสร็จแล้วนะคะเรามาถึงขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยนะคะเราจะมาขอพรขั้นตอนนี้นะคะหนูนาอยากให้ทุกคนนะคะทำจิตใจให้สะอาด ทำให้มีสมาธิให้มากที่สุดแล้วก็แน่วแน่กับสิ่งที่เราจะขอนะคะการขอพรนะคะเราจะต้องแจ้งชื่อนามสกุลให้ชัดเจนนะคะแล้วก็บอกที่อยู่ที่ประดิษฐานขององค์พระพิฆเนศนะคะหรือที่หิ้งบูชาของตนเองให้ชัดเจนนะคะหลังจากนั้นนะคะขั้นตอนนี้หนูนามีเทคนิคนิดนึงนะคะในการขอพรการขอพรเนี่ยหนูนาได้เทคนิคนี้นะคะมาจากทางมาสเตอร์เบสจันเบสธินกรเจรจาปีดีนะคะซึ่งท่านก็แนะนำผู้ศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาอยู่เป็นประจำนะคะการขอพรในขั้นตอนนี้ก็คือให้เราตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะอย่างเช่นเรามีเป้าหมายว่าเราอยากจะได้เงิน10 ล้านภายในเดือนนี้นะคะก็คือให้แจ้งพระองค์ตอกย้ำซ้ำเติมให้พระองค์รู้เลยว่าเราต้องการเงิน10 ล้านภายในเดือนนี้หรือใครที่ตั้งเป้าหมายเรื่องของยอดขายนะคะก็ขอให้บอกเลยว่าเราต้องการยอดขายกี่เปอร์เซ็นต์ 30% 40% ภายในกี่เดือนเดินในแนวทางไหน ได้เงินมาจากไหนนะคะก็ให้แจ้งท่านไปเลยเป็นการตอกย้ำแล้วก็ซ้ำเติมให้กับตัวเองแล้วก็บอกพระองค์ด้วยนะคะเพื่อที่จะให้พระองค์เป็นแรงผลักดันให้กับเราให้พระองค์เป็นผู้สนับสนุนเรานั่นเองค่ะหลังจากเราขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จบด้วยโอมสารติสารติสารติค่ะ และมาถึงขั้นตอนที่ 4 นะคะ ขั้นตอนนี้เป็นการอารตีไฟ ถวายไฟแด่องค์พระพิฆเนศบนหิ้งบูชาของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาทำอารตีไฟถวายแด่พระองค์กันนะคะ ซึ่งวันนี้หนูนามีผู้ศรัทธาตัวน้อยมาด้วย
สวัสดีค่ะ มาเร็วเข้าค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มสวดอารตีกันนะคะเราใช้บทสุขคารตากันนะคะ สุขคารตาดุกคารตาวาตาวิกนาจีนุรวีปุรวีเปมกุปปาจายาจีสารวันกินสุนดาอติชินดุลาจีจันเตเจเกมารมุกตาภารันจีเจเดวเจเดวเจมังกรมุรติโหเชมังกรมุรตินรชนมาเตมานากามานาปูติเจเดวเจเดรัตนาคันติตาภาราคุสเการีกุมราจันดานาติยุติกุมกุมเกชาราหิเรจดิธามุกทาโชโวโทบาราจุลสุนตินุปูเรชรณีกาเกยาเจเดวเจเดวเจมังกรมุรติโหเชมังกรมุรตินรชนมาเตมานากามานาปูติเจเดวเจเดลัมโบดาลพีธรรมบาลพานิวรวันดานาสารรังสิอุนดาวกาตุนดาเตนยนาดาสดามาสาวัดพาเอสนาดาสังกติปาวาเอเดวาริรัชชาเอสรวรวันดานาเจเดวเจเดเจมังกรมุรติโหชิมังกรมุรติดารชนมาเตมานากามานาปูติเจเดวเจเด มังกรมุรติ
มอยา
กันปฏิปัปปา
มอยา
หลังจากที่เราทำอารตีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากวักไฟรับไฟเทวะกันนะคะ ตัวน้อย ทำครบ3ไปยังลูก พอแล้วค่ะแล้วก็
สีแล้วค่ะ น้องแก้วเก็บไปให้น้องแดง
ขั้นตอนที่5นะคะเป็นขั้นตอนของการลานะคะของถวายที่เราถวายไปนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยมีข้อสงสัยแล้วก็ถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะว่าเราควรจะลาตอนไหน ถวายเสร็จแล้วต้องรอธูปหมดไหมกำยานหมดไหมเทียนดับหรือยังอันนี้นะคะหลังจากที่หนูนาเนี่ยได้เดินทางไป ที่อินเดียนะคะกับทางอาจารย์นะคะมาสเตอร์เบสอาจารย์เบสธินกรเจรจาปรีดี พอไปเจอที่อินเดียนะคะก็จะเจอเลยว่าเขาถวายเสร็จแล้วเขาก็ลาเลยนะคะการถวายของหนูนานะคะก็เช่นเดียวกันหนูนาก็จะถวายเสร็จนะคะพอทำพิธีปฏิบัติบูชาพระองค์เสร็จเรียบร้อยหนูนาก็จะลามาทานเลยนะคะหรือว่าถ้าใครที่จุดเทียนจุดกำยานนะคะหรือจุดธูปนะคะก็จะรอให้ทั้งสองอย่างหมดลงก่อนดับลงก่อนแล้วค่อยลาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะวิธีการลานะคะก็พูดเป็นภาษาง่ายๆเลยถ้าหนูนาลาเนี่ยหนูนาก็จะบอกพระองค์เลยว่า องค์พระพิฆเนศข้าพเจ้านางสาวธัญนันท์หิรัญวรศิริขอลานะคะของถวายของบูชานี้กลับมาเป็นเทวประสาทเพื่อให้ข้าพเจ้าได้ทานเพื่อเป็นยาเป็นสิริมงคลให้คนที่ข้าพเจ้ารักให้คนในครอบครัวของข้าพเจ้าทานแล้วสุขภาพดีแข็งแรงนะคะหรือว่าลากลับมาให้กับลูกน้องบริวารนะคะก็ขอให้บริวารของเราจงรักภักดีต่อเรานั่นเองนะคะซึ่งขนมของร้านเทวาลาดูนะคะมาตรฐานการผลิตของเรานะคะก็คือ สะอาดถูกสุขอนามัยทานได้รสชาติอร่อยถวายแล้วเฮงด้วยค่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนนะคะการปฏิบัติบูชาองค์พระพิฆเนศนะคะทั้งหมด5ขั้นตอนหรือจะเป็นการปฏิบัติบูชาองค์เทพได้ทุกพระองค์เลยนะคะก็สามารถที่จะใช้ขั้นตอนแบบนี้ได้เลยนะคะสำหรับร้านเทวาลาดูนะคะเราไม่มีเพียงจำหน่ายขนมลาดูโมทกะทั้ง7สูตรอย่างเดียวเท่านั้นนะคะเรายังมีของถวายองค์เทพทุกๆพระองค์นะคะแล้วก็มีทุกๆอย่างเลยสามารถติดต่อสอบถามนะคะตามที่อยู่ที่ขึ้นทางด้านล่างนี้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ทาง Facebook นะคะหรือว่าจะสั่งซื้อผ่านทาง Shopee ก็ได้นะคะ